ตำนานพญาพิชัยดาบหัก ในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า จ้อย เกิดที่บ้านห้วยคา อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ศึกษาอยู่กับท่านพระครูวัดมหาธาตุ ภายหลัง จ้อยได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นทองดี ทองดีเป็นเด็กที่มีจิตใจกล้าหาญและมีความมุ่งมั่น เขาได้รับการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน และเป็นที่ยอมรับของผู้คน เมื่อกองทัพพม่ายกทัพมาบุกประเทศไทย ทองดีได้รับการแต่งตั้งเป็นพญาพิชัย และต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่หนักหน่วง ศึกครั้งสำคัญคือการต่อสู้ที่เมืองพิชัย พญาพิชัยต้องนำทัพของเขาเข้าสู้กับกองทัพพม่าที่มีจำนวนมากกว่า แต่ด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น พญาพิชัยได้วางแผนการต่อสู้อย่างชาญฉลาด การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ในช่วงหนึ่งของการต่อสู้ ดาบของพญาพิชัยได้หักออกเป็นสองส่วน แม้ดาบจะหัก แต่พญาพิชัยสามารถนำทัพของเขาเอาชนะกองทัพพม่าได้สำเร็จ ในที่สุดพญาพิชัยได้กลับมาสู่หมู่บ้านของเขาในฐานะวีรบุรุษ เพื่อนเพื่อนเชื่อหรือไม่อย่างไร ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ